Bounds.
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คอ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้คุณอยู่กับผมนายโทยนะครับวันนี้คุณอยู่ในไมค์ครับ ตอนพิเศษนะครับเล่นกับน้องไปเขาเขา
ได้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 
โอเคขอประทานอภัยนะครับเมื่อกี้
ทำให้หนูหน่อย
รอน้องมาก่อนโอเค โอเคครับขนาดนี้น้องผมกำลังมานะครับ
ช่วยอะไรหนูด้วย
นี่ไงน้องผม
เอาวันนี้ขึ้นหน่อย
เฮ้ยเจอเหล็กแล้วโตะมาขุดมาขุดเร็ว
นี่นะ ทำไมขึ้นไม่ได้
ออโต้อย่าวิ่งนะเหนื่อย เขียนหาอาหาร ออโต้พี่เจอเหล็กเยอะเลย
นะ
น่ะเหล็กเยอะเลย
กดไปแล้ว
ออโต้ไปสร้างบ้านรอก่อนดิ
ครับ อุ้ยโทษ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  ถ้าหนูได้ไป
อืม
ถ้ามัน
ถ้าภาคถ้าภาคอะ ภาคอะก็ขอ อุ้ยไอโต้เย็น สร้างบ้านเลย ดีๆนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาทางกูดิไอโต้
อ่าขึ้น
พี่ปักทอสไว้ตรงนั้น เพิ่มความสว่าง โอเค
อุ้ย แล้ว
มาตัดต้นไม้ เดี๋ยวพี่ปักทอสก่อนให้ซอมบี้
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า แพ้ด้วย
แหลกจริงๆ
ออกไปขี้เลย ใส่ขี้ ใส่
สร้างบ้าน
อุ้ย
มาเดี๋ยวออโต้สร้างบ้านเนี่ยพี่ครับชุดเกาะรอ สร้างบ้านสร้างบ้านด้วยดินก็ได้
นี่ อุ้ยโทษ
ไอโต
โทษที
โอ้โหพี่มีเหล็กยี่สิบเอ็ดอันครับชับเกาะได้เนี่ย
อืมอร่อย
ไอโต
หลอกไว้อย่า
ไอเหี้ยอย่ากวนตีนกูได้บ้าตอนกูแคสนะฮะ
หลอก แล้วทำไมไม่ทำให้
ก็รอเดี๋ยวดิเหี้ย อ่ะทำดิ อย่าทุบอย่าทุบ อย่าทุบเตา
มา
สร้างบ้านมึงเอาบ้านแบบไหนมึงก็เลือก เอาเอาทรายไป เอา พี่ โอเค โอเค
ด้วย
โอเคฮัลโหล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 สองโหล เอาโต้หิวปะ
หิว
พี่ก็หิวดิ เดี๋ยวต้นไม้ตรงนี้ อ่าน้องผมว่า
ตาไหนอะ
มาดิมาดิ
เออไป มือมันลั่น
อยู่ไหน
อ่ะ นี่
สร้างบ้านเหรอ โอ้ยโต
มาสร้างบ้านใหญ่ๆปะ
เรื่องของมึง
อุ้ย
ไอ้โต้ เดี๋ยวถ้ากูตายนะ
นี่ เอาแบบนี้แหละ มันซื้อสอง สองอ่ะ
ไม่ใช่อะไรระวังหน่อย เดี๋ยวกูสร้างประตูเอง
แล้วก็ เดี๋ยวไปเอาบล็อกก่อน